ศึกเกียร์ H Pattern ระหว่าง Thrustmaster ที เอช แปด เอ ปะทะ Logitech G ยี่สิบเก้า คุ้มค่าไหมที่จะอัปเกรด คลิปนี้มีคำตอบ วันนี้อุปกรณ์ Sim Racing ที่เราจะมาเทียบกัน คือเจ้าตัวเกียร์ H Pattern ที่ Popular มาก ก็คือตัว Logitech G ยี่สิบเก้า กับ Thrustmaster ที เอช แปด เอ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร คุ้มค่าไหมกับส่วนต่าง ไปดูกันครับ เรื่องแรกเรามาดูในส่วนของวัสดุกันก่อนเลย ผมให้ ที เอช แปด เอ ชนะในเรื่องนี้เพราะว่าวัสดุเนี่ยทำจากเหล็กสัมผัสดีมาก ให้ความรู้สึกว่าเป็นของที่มีราคา ภายนอกมีส่วนไหนเป็นเหล็กกันบ้างก็มาดูกัน หัวเกียร์ ด้ามเกียร์ ร่องเกียร์ body เป็นเหล็กหมดเลย ถือว่าใช้วัสดุได้ดีเลยครับ ส่วน G ยี่สิบเก้า เนี่ย พลาสติกแทบจะหมดเลย ยกเว้นด้ามเกียร์ที่เป็นเหล็กกับหนังหุ้มเกียร์เนี่ยน่าจะเป็นหนัง พี ยู ครับ แต่คุณภาพพลาสติกถือว่าโอเค ไม่มีการขยับหรือบิดระหว่างใช้งานกับราคาเนี่ยถือว่าโอเคเลย ในเรื่องของ feeling การเข้าเกียร์เนี่ยผมยกให้ ที เอช แปด เอ ชนะ ยี่สิบเก้า ครับ บอกเลยว่า feeling การเข้าเกียร์ของ G ยี่สิบเก้า เนี่ยเหมือนของเล่นครับ คือเหมือนของเล่นจริงๆนะไม่ได้โอเวอร์เลย มันไม่ให้ความมั่นใจในการเข้าเกียร์ไม่มีแรงดึงแรงต้านเวลาเข้าเกียร์เลย สปริงอะไรก็อ่อนมากเลื่อนไปหมดวงเวงมากในการสับเกียร์ใช้แรกอาจจะไม่แน่ใจว่าเข้าเกียร์หรือยัง ที เอช แปด เอ เนี่ยทำได้ดีกว่ามากในเรื่องนี้ครับ เวลาเข้าเกียร์มีแรงหนืดที่ดี พอใช้แรงดันเข้าไปในช่วงแรกจะมีแรงต้าน พอดันไปอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะหลุดเข้าเกียร์นั้นๆไปเลย ให้ความรู้สึกว่าเกียร์เข้าแล้วมั่นใจมากกว่า G ยี่สิบเก้า เยอะแต่ก็ขอให้ G ยี่สิบเก้า ชนะในความไวในการสับเกียร์เพราะว่าระยะ throw ที่กำลังดีเหมือนเกียร์รถสปอร์ตระยะ throw จะสั้นประมาณนี้ครับ ส่วน ที เอช แปด เอ เนี่ยระยะ throw ผมว่าไกลไปนิดนึง น่าจะทำแกนให้สั้นกว่านี้ แต่ถ้าใช้รถที่มี เจ็ด เกียร์ ที เอช แปด เอ จะได้เปรียบเลย เพราะว่ามีเกียร์ เจ็ด ให้เข้าได้ทันทีไว ส่วนโอกาสในการว่าวเกียร์เนี่ยผมว่า ที เอช แปด เอ มีการว่าวเกียร์มากกว่า เพราะว่าถัดจากช่อง ห้า หดมันมี เจ็ด กับ R ด้วย ซึ่งเวลาเราสับไล่เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับ มันมีปัญหาตอนเราสับข้ามเกียร์นี่แหละมันจะงงนิดนึง แต่ก็จะเป็นเฉพาะช่วงแรกเท่านั้น ใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับมันนิดนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าพอชินเกียร์แล้วเนี่ยเกียร์แบบ gated manual ของ ที เอช แปด เอ เนี่ยสับมันใช้ได้เลยครับ ส่วนในเรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งานผมยกให้ ที เอช แปด เอ ชนะ เพราะว่ามีสายต่อ ยู เอส บี เป็น PC มาให้เลย มี H pattern ที่มีเกียร์ เจ็ด ด้วย นอกจากนั้นยังมีโหมด sequential ในกล่องเนี่ยเขามี plate ให้มาสำหรับเปลี่ยนเป็น sequential ส่วนฝั่ง G ยี่สิบเก้า นั้นมีแต่ H pattern มาอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ใช้พวงมาลัย Logitech จะต่อคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์แปลง พอพูดถึงเรื่อง sequential เนี่ยขอพูดถึงเกียร์ของ Logitech หน่อยละกัน เพราะแต่ละรุ่นยิ่งออกใหม่มาเรื่อยมันเหมือน downgrade ลงเรื่อยๆทุกรุ่นเลย รุ่นแรกที่มาเนี่ย G ยี่สิบห้า มีโหมดให้สลับได้ระหว่าง H pattern กับ sequential อันนี้ผมชอบมาก แถมมีปุ่มกดมาให้หลายอันด้วย พอตัวถัดไป G ยี่สิบเจ็ด เนี่ย sequential ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ปุ่มอย่างเดียว พอ G ยี่สิบเก้า เหลือแต่เกียร์ สงสัย Logitech ชอบความมินิมอล อยากรู้จริงว่ารุ่นต่อไปจะลดอะไรได้อีก ต่อมาในเรื่องของการเมาส์การยึดนะครับ ทั้งคู่ใช้การ clamp ยึดกับโต๊ะเหมือนกัน ตัว ยี่สิบเก้า เนี่ยมีตัวขายึดมาให้สองขา ส่วน ที เอช แปด เอ มีขาเดียวแต่ก็แข็งแรงดี ทั้งคู่มีตำแหน่งให้ยึดน็อต cockpit มาให้ แต่ ที เอช แปด เอ เนี่ยจะยากกว่านิดหน่อย ต้องถอดน็อตสามตัว คุณก็จะเห็นจุดยึดน็อตที่มันมีให้ข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นก็ไปยึดกับ cockpit ได้ ความคุ้มค่าโดยรวมผมให้ G ยี่สิบเก้า นะ ในราคาแค่นี้เนี่ยได้ H Pattern ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ แถมมี mod มาให้เลือกเยอะมากๆ มีอย่างที่บอกว่าจะทำให้สับเกียร์ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำเป็น sequential ได้ด้วย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้สั่ง mod มาที่ทำให้การเข้าเกียร์ feeling มันดีขึ้น ไว้ถ้าของมาแล้วเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูครับ ก่อนหน้านี้ผมก็สั่ง mod ที่ทำให้ G ยี่สิบเก้า เป็น Gated Manual นะครับ แต่ใช้ได้วันเดียว ร่องเกียร์ที่เป็น Gated หักไป สองสาม อันจบทิ้งครับ แป๊บเดียวเองใช้ไปได้ สอง ชั่วโมง มาพูดถึงปัญหาบ้าง ของตัว G29 เนี่ย นอกจากภายนอกที่เป็นพลาสติกแล้วกลไกด้านในก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน มีเหล็กก็ตรงที่เป็นเหล็กล็อกเกียร์เท่านั้น เพราะงั้นใช้ไปนานๆ feeling การเข้าเกียร์ก็จะเปลี่ยนไป กลไกด้านในเนี่ยมันเสื่อมสภาพไวครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเกียร์มันไม่ทนนะครับ จริงๆเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ที่ทนมากด้วย กลไกข้างในก็เหมือน G ยี่สิบเจ็ด ที่ผมเคยใช้ ซึ่งอายุประมาณ สิบ ปีได้แล้ว แต่ไงก็ใช้งานได้ดีอยู่ แต่เรื่องความรู้สึกในการเปลี่ยนเกียร์นะครับผม ผมว่าความหนืดมันไม่เหมือนเดิมครับ พอใช้งานไปสักพักทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลย ส่วน ที เอช แปด เอ เนี่ยกลไกข้างในเป็นเหล็กครับ เพราะงั้น feeling การเปลี่ยนเกียร์ก็คงจะเหมือนเดิมตลอดอายุการใช้งาน ส่วนปัญหาหลักๆของ ที เอช แปด เอ นอกจากเรื่องระยะ throw ที่พูดไปก็คือ การที่เกียร์มันชอบเด้งออกมาเวลาดึงเบรกมือครับ อันนี้สาย drift อย่างเราไม่ปลื้มเลย จนผมต้องหนีกลับไปเช็คเกียร์ ยี่สิบเก้า อยู่พักหนึ่ง แต่ผมก็หา solution ได้แล้วโดยการใช้ mod ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำรีวิว mod ตัวนี้ให้ดูกันครับ อ้อ mod เกียร์ด้ามสั้นก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมา สรุปสั้นๆได้ง่ายเลยนะครับผม เกียร์ ยี่สิบเก้า เนี่ยระยะ throw เหมือนรถเก๋ง แต่ feeling การเข้าเกียร์ดันเหมือนรถกระบะ ส่วน ที เอช แปด เอ ระยะ throw เหมือนรถกระบะ ส่วน feeling การเข้าเกียร์เหมือนรถเก๋งครับ ถ้าให้ผมเลือกให้สำหรับสาย drift นะครับ ผมเลือกเกียร์ G ยี่สิบเก้า ครับ ไม่ต้องกังวลว่าเกียร์มันจะเด้งออกมาเวลาเราใช้เบรกมือ แต่ถ้าเป็นสาย circuit ที่ไม่ได้ใช้การดึงเบรกมือเนี่ย ผมว่า ที เอช แปด เอ เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ได้ feeling การเปลี่ยนเกียร์ที่ดีมาก จะถอยรถหรือเข้าเกียร์เจ็ดเนี่ยก็ทำได้เร็วกว่าครับ ขอบอกก่อนเลยว่าเกียร์ทั้งสองตัวนี้ยังถือว่าเป็นเกียร์ระดับเริ่มต้นอยู่ ถ้าเป็นมวยเนี่ยก็อยู่ในรุ่น lightweight feeling การเข้าเกียร์จะหวังให้มันเหมือนรถจริงหรือรถแข่งเนี่ยพวกมันทำไม่ได้ครับ ผมไม่ได้หมายความว่ามันของไม่ดีนะ เป็นของที่ดีทั้งคู่ครับ เหมาะสมในราคาของมัน และสิ่งที่เกียร์สองตัวนี้ให้ได้ก็คือเป็นเกียร์ที่ทำให้คุณสนุกกับการเล่น sim racing ได้โดยไม่ต้องจ่ายแพง แถมเอาจริงๆแลบไทยก็คงไม่หนีจากตัวของพวกมันแพงหรอกครับ เพราะคนเรามันมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory อยู่ ทำอะไรบ่อยจนชินกล้ามเนื้อเราก็จะจำตำแหน่งเกียร์จังหวะสับเกียร์หรือแม้ feeling การเข้าเกียร์มันจะแย่แน่ไหนเนี่ยใช้ไปนานๆโอกาสว่าเกียร์ก็จะเป็นศูนย์ครับ ฝากติดตามชมฉอคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ้อแล้วก็ขอพูดถึงเกียร์อีกตัวหน่อยละกัน SHH Shifter นะครับผมเป็นเกียร์ H Pattern ราคา สามพัน กว่าบาททำจาก ทรี ดี Print นะครับผมเกียร์เป็น Gated Manual มีทั้ง หก เกียร์บวกเกียร์ R แล้วก็มีทั้ง เจ็ด เกียร์บวก R แถมสลับจาก H Pattern เป็น Sequential ได้ด้วยแถมแสนง่ายและเร็วมาก แค่กดหัวเกียร์ลงแล้วหมุนไป เก้าสิบ องศา แล้วสลับสวิตช์ไปที่ Sequential ทั้งตลาด Sim Racing เนี่ยตัวที่สลับโหมดไวและเร็วได้ขนาดนี้มีน้อยมากครับ ความฝืดความแข็งสปริงก็ปรับได้อีก ฝรั่งหลายคนจับไปรีวิวเทียบกับ Fanatec ส่วนตัวผมว่าน่าลองมากๆ ผมใส่ลิงก์ใต้วิดีโอไปดูกันได้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน วิว ผมจะไปซื้อมารีวิวให้ดูนะครับ ฝากติดตามชมต่อคลิปหน้าครับผม